บางครั้งในชีวิตประจำวัน เราอาจพบคนที่ไม่ได้พูดจาเก่ง หรือแสดงตัวเด่นชัด แต่กลับทำให้คนรอบข้าง รู้สึกเคารพ และไว้วางใจได้ทันที บุคลิกเช่นนี้มักเกิดจากวุฒิภาวะสูง ซึ่งไม่ได้วัดจากอายุหรือการศึกษา แต่เกิดจากความสามารถในการวางตัวอย่างชาญฉลาด คนที่มีวุฒิภาวะสูงรู้ว่า เมื่อใดควรพูด เมื่อใดควรฟัง และเมื่อใดควรสงบ พวกเขาสามารถควบคุมอารมณ์ เข้าใจผู้อื่น และสร้างสมดุลระหว่างความมั่นใจ และความถ่อมตัวได้อย่างพอดี การวางตัวแบบนี้ทำให้พวกเขาดูสง่างาม เชื่อถือได้ และเหนือกว่าคนทั่วไป โดยไม่ต้องพยายามมาก บทความนี้จะพาไปสำรวจว่า เหตุใดการวางตัวอย่างชาญฉลาด จึงเป็นหัวใจของวุฒิภาวะสูง และจะมีแนวทางปฏิบัติจริง ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน 1. การควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ วุฒิภาวะสูงไม่ใช่แค่ความรู้หรือประสบการณ์ แต่คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ในทุกสถานการณ์ คนที่วางตัวดีจะไม่โต้ตอบด้วยความโกรธหรือรีบร้อน พวกเขารู้จักหายใจลึกๆ ก่อนตัดสินใจ สิ่งนี้ทำให้คนอื่นเห็นถึงความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ คนที่มีวุฒิภาวะสูงไม่ได้หมายถึงเพียงความรู้หรืออายุ แต่หมายถึงความสามารถในการจัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีสติ การควบคุมอารมณ์อย่างชาญฉลาด คือหัวใจของการวางตัวดี และสร้างความเคารพในสังคม อารมณ์คือพลัง ถ้าใช้ผิดก็ทำลาย แต่ถ้าใช้เป็นก็สร้างความเหนือกว่า อารมณ์ที่ไม่ถูกควบคุมสามารถทำให้การตัดสินใจผิดพลาด การสื่อสารขาดประสิทธิภาพ และความสัมพันธ์สั่นคลอน แต่คนที่วางตัวชาญฉลาดจะสังเกตอารมณ์ของตัวเองก่อนตอบสนอง ทำให้ทุกคำพูดและการกระทำมีน้ำหนักและเหมาะสม วุฒิภาวะสูง เท่ากับ การตอบสนองด้วยเหตุผล ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูง มักไม่ถูกอารมณ์ชั่ววูบครอบงำ พวกเขารู้ว่าการตอบสนองด้วยความโกรธหรือรีบร้อนอาจเสียหายมากกว่าได้ผล การหยุดคิดก่อนพูดหรือทำคือเครื่องหมายของความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ และทำให้พวกเขาดูเหนือกว่าในสายตาคนรอบข้าง เสน่ห์และพลังจากการมีสติ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักเป็นผู้ที่คนอื่นอยากฟังและอยากอยู่ใกล้ เพราะความสงบของพวกเขาสร้างความมั่นคงและความเชื่อถือ ความมีสติเป็นเสน่ห์ที่เกิดจากภายใน ไม่ใช่สิ่งที่สามารถปลอมได้ วิธีฝึกควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ สังเกตอารมณ์ตัวเองทันทีเมื่อเกิดความรู้สึกแรงๆ เช่น โกรธ หรือหงุดหงิด หยุดหายใจลึกๆก่อนตอบสนอง เพื่อให้สมองใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ตั้งคำถามกับตัวเองว่า การตอบสนองนี้สร้างผลลัพธ์เชิงบวกหรือไม่ ฝึกใจนิ่งในสถานการณ์ตึงเครียด เช่น ฝึกสมาธิหรือการทำจิตใจสงบ เรียนรู้จากอดีตว่าสถานการณ์ใดควรตอบสนองแบบไหน เพื่อสร้างแนวทางการควบคุมอารมณ์ในอนาคต การสังเกตอารมณ์อย่างเป็นกลาง ผู้ที่วางตัวชาญฉลาดจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ แต่จะสังเกตความรู้สึกของตัวเอง เหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ การตั้งตัวอยู่เหนือความโกรธหรือความวิตกกังวล ช่วยให้สามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และรักษาความสัมพันธ์ได้อย่างราบรื่น การเลือกตอบสนองแทนที่จะตอบสนองทันที คนที่ควบคุมอารมณ์เป็น มักตอบสนองด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ด้วยแรงกระตุ้นชั่ววูบ การหยุดคิดก่อนพูดหรือทำจะช่วยให้คำพูดและการกระทำมีน้ำหนัก สร้างความเคารพ และความน่าเชื่อถือ การใช้ความสงบสร้างอำนาจ ความสงบไม่ได้เป็นเพียงความนิ่งเฉย แต่เป็นอำนาจเชิงจิตวิทยา ที่ทำให้คนอื่นรู้สึกมั่นใจและปลอดภัย การอยู่เหนือความโกรธหรือความตื่นเต้นทำให้คุณดูมีพลัง และเป็นศูนย์กลางของความมั่นคง การเรียนรู้และปรับตัว คนที่วางตัวชาญฉลาดจะเรียนรู้จากอดีต และสังเกตผลลัพธ์ของการตอบสนองแต่ละครั้ง สิ่งนี้ช่วยให้เขาปรับวิธีควบคุมอารมณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และบุคคลต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างเสน่ห์เชิงจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ ไม่ได้ทำให้คุณเย็นชา แต่ทำให้คุณมีเสน่ห์ทางจิตวิทยา เพราะคนรอบข้างรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วปลอดภัย มั่นคง และสามารถพึ่งพาได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนที่มีวุฒิภาวะสูง เหนือกว่าคนทั่วไป ฉะนั้น การควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ คือหัวใจของวุฒิภาวะสูง และการวางตัวชาญฉลาด คนที่ทำได้ไม่เพียงอยู่เหนืออารมณ์ตัวเองเท่านั้น แต่ยังสร้างความเชื่อถือ ความเคารพ และเสน่ห์ทางจิตวิทยา ที่ทำให้ผู้อื่นอยากอยู่ใกล้และฟังเขาอย่างแท้จริง การควบคุมอารมณ์อย่างมีสติคือเครื่องหมายของวุฒิภาวะสูง และการวางตัวชาญฉลาด คนที่ทำได้ไม่เพียงอยู่เหนืออารมณ์ตัวเองเท่านั้น แต่ยังสร้างความเชื่อถือ ความเคารพ และเสน่ห์ทางจิตวิทยา ที่ทำให้ผู้อื่นอยากอยู่ใกล้และฟังเขาอย่างแท้จริง 2. การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การวางตัวอย่างชาญฉลาดหมายถึง การใส่ใจผู้อื่นอย่างแท้จริง พวกเขารู้จักอ่านอารมณ์ สถานการณ์ และความต้องการของคนรอบข้าง ทำให้การสื่อสารราบรื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ได้เพียงเป็นผู้ที่ควบคุมอารมณ์และวางตัวดีเท่านั้น แต่ยังเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และทำให้ผู้อื่นรู้สึกเคารพและไว้วางใจ การเข้าใจผู้อื่นคือรากฐานของวุฒิภาวะ คนที่วางตัวชาญฉลาดจะสามารถมองโลกจากมุมมองของผู้อื่นได้ เข้าใจความคิด ความรู้สึก และความต้องการของเขา สิ่งนี้ช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น ลดความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง การเห็นอกเห็นใจเป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยา การเห็นอกเห็นใจไม่ได้หมายถึง ยอมตามคนอื่นเสมอไป แต่เป็นการรับรู้และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง คนที่ทำได้มักถูกมองเป็นผู้ใหญ่ใจดี น่าเชื่อถือ และเป็นที่พึ่งพาได้ อยู่เหนือกว่าคนทั่วไป ด้วยความเข้าใจ คนทั่วไปมักมุ่งแต่ตัวเอง หรือมองโลกแบบตัดสินใจเร็ว แต่คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะหยุดคิด สังเกต และเข้าใจผู้อื่นก่อนตอบสนอง การกระทำเช่นนี้ทำให้พวกเขาดูสง่างาม และเหนือกว่าผู้ที่รีบตอบสนองโดยไม่คิด วิธีฝึกการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฟังอย่างตั้งใจและเต็มใจ ไม่ขัดจังหวะหรือด่วนสรุป ถามคำถามเปิดเช่น คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ เพื่อเข้าใจมุมมองลึก สังเกตภาษากาย น้ำเสียง และอารมณ์ เพื่อเข้าใจสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา ไม่ตัดสินใจทันที แต่พยายามมองสถานการณ์อย่างรอบด้าน เสน่ห์และอิทธิพลจากการเข้าใจผู้อื่น การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจทำให้คุณกลายเป็นผู้ที่เหนือกว่าในสายตาผู้อื่น ไม่ใช่ด้วยการแสดงอำนาจ แต่ด้วยความเข้าใจและความใส่ใจอย่างแท้จริง การเข้าใจผู้อื่นเชื่อมโยงกับความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะไม่ถูกกระทบด้วยอารมณ์ของผู้อื่นอย่างง่ายดายแต่จะสังเกตและเข้าใจแรงกระตุ้นหรือความรู้สึกของอีกฝ่าย การรับรู้เช่นนี้ช่วยให้สามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และสร้างบรรยากาศของความมั่นคงและความปลอดภัย การเห็นอกเห็นใจคือการให้เกียรติและเข้าใจความแตกต่าง การเห็นอกเห็นใจไม่ได้หมายถึงยอมทุกอย่างเสมอไป แต่คือการให้ความสำคัญและเคารพในความรู้สึกของคนรอบข้าง คนที่ทำได้มักถูกมองเป็นผู้ใหญ่ใจดี น่าเชื่อถือ และเป็นที่พึ่งพาได้
อยู่เหนือกว่าคนทั่วไป ด้วยความละเอียดอ่อนทางสังคม คนทั่วไปมักมองโลกผ่านเลนส์ของตัวเองทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือขัดแย้ง แต่คนที่วางตัวชาญฉลาดจะสังเกตรายละเอียดเล็กๆ ของผู้อื่น และสถานการณ์ และเลือกตอบสนองอย่างเหมาะสม การกระทำเช่นนี้ทำให้พวกเขาดูเหนือกว่าโดยไม่ต้องโอ้อวด เทคนิคฝึกการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฟังให้ครบถ้วนและตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะหรือด่วนสรุป ถามคำถามเปิด เช่น คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ เพื่อเข้าใจมุมมองลึก ฝึกมองสถานการณ์จากมุมกลับ เพื่อเห็นภาพรวมและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ แสดงการตอบสนองด้วยความใส่ใจ ทั้งคำพูดและท่าที รักษาความสงบ และไม่ตัดสินใจทันที เพื่อให้การสื่อสารมีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย เสน่ห์และอิทธิพลจากการเข้าใจผู้อื่น การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นทำให้คุณเป็นผู้ที่คนอื่นอยากเข้าหาและอยากร่วมงานด้วย ไม่จำเป็นต้องแสดงอำนาจหรือความเหนือกว่า เพราะความใส่ใจอย่างแท้จริง สร้างความเคารพและความไว้วางใจอย่างยั่งยืน ฉะนั้นการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คือหนึ่งในคุณสมบัติหลักของคนที่มีวุฒิภาวะสูง และวางตัวอย่างชาญฉลาด ความสามารถนี้ทำให้คุณอยู่เหนือกว่าคนทั่วไปในด้านความสัมพันธ์ และอิทธิพลเชิงสังคม เพราะคุณสามารถเชื่อมโยง เข้าใจ และสร้างผลลัพธ์เชิงบวกต่อทั้งตัวเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง คนที่มีวุฒิภาวะสูง และวางตัวอย่างชาญฉลาด จะใช้ความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเคารพและเสน่ห์ทางสังคม ความสามารถนี้ทำให้พวกเขาอยู่เหนือกว่าคนทั่วไป เพราะสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง และสร้างผลลัพธ์เชิงบวกต่อทั้งความสัม
3. การรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัว คนที่มีวุฒิภาวะสูงมักแสดงความมั่นใจโดยไม่โอ้อวด และถ่อมตัวโดยไม่ด้อยค่า สมดุลนี้ทำให้พวกเขาเป็นที่เคารพ และทำให้คนอื่นอยากใกล้ชิด การวางตัวชาญฉลาดของคนที่มีวุฒิภาวะสูงไม่ได้หมายถึงเพียงการแสดงความมั่นใจ หรือการยอมถ่อมตัวเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คือการรักษาสมดุลระหว่างทั้งสองอย่างอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความเคารพ และเสน่ห์เชิงจิตวิทยา ความมั่นใจคือพลัง ความถ่อมตัวคือรากฐาน ความมั่นใจทำให้คุณกล้าแสดงออกและยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง ขณะที่ความถ่อมตัวทำให้คุณเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ง่าย ไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยค่า คนที่รักษาสมดุลทั้งสองอย่างได้จะมีพลังแต่ไม่ข่มผู้อื่น และถ่อมตนแต่ไม่ด้อยค่า อยู่เหนือคนทั่วไปด้วยความพอดี คนทั่วไปมักเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง บางคนมั่นใจเกินไปจนกลายเป็นโอ้อวด บางคนถ่อมตนเกินไปจนถูกมองว่าขาดศักยภาพ แต่ผู้ที่วางตัวชาญฉลาด ปรับสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ดูสง่างามและเหนือกว่าคนทั่วไป เสน่ห์จากความสมดุล สมองมนุษย์ชื่นชอบความสมดุล คนที่มั่นใจแต่ถ่อมตนในเวลาเดียวกันจะถูกมองว่ามีความสามารถน่าเชื่อถือและน่าคบหา สมดุลนี้สร้างเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม และทำให้คนรอบข้างอยากอยู่ใกล้ วิธีฝึกรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัว ยอมรับข้อผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน แสดงความถ่อมตนโดยไม่ลดทอนคุณค่า พูดถึงความสำเร็จด้วยเรียบง่าย ไม่โอ้อวด แต่ไม่ปฏิเสธความพยายามของตัวเอง ฟังและให้ความสำคัญกับผู้อื่น เพื่อแสดงความถ่อมตน กล้าแสดงความคิดเห็น และยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อแสดงความมั่นใจ รักษาท่าทีและน้ำเสียงที่มั่นคง โดยไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง การเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัวทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คนรอบข้างรู้สึกสบายใจที่จะเข้าหา แต่ก็ยังเคารพคุณในฐานะผู้นำหรือผู้ที่มีความสามารถ ความมั่นใจที่ไม่โอ้อวด ความมั่นใจทำให้คุณกล้าแสดงออกและแสดงศักยภาพ แต่ผู้ที่วางตัวชาญฉลาดจะแสดงความมั่นใจอย่างสง่างาม ไม่โอ้อวดหรือก้าวร้าว ทุกคำพูดและการกระทำสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง โดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่า ความถ่อมตนที่ไม่ด้อยค่า การถ่อมตนไม่ได้หมายถึงการลดคุณค่า แต่เป็นการให้เกียรติและรับฟังผู้อื่น คนที่ทำได้มักถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี น่าเคารพ และเป็นที่พึ่งพาได้ การถ่อมตนอย่างมีสติทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้ อยู่เหนือคนทั่วไปด้วยความสมดุล คนทั่วไปมักเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่ผู้ที่มีวุฒิภาวะสูงจะปรับตัวให้สมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัวตามบริบท สิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูสง่างามและเหนือกว่าคนทั่วไปโดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือการกระทำโอ้อวด วิธีฝึกสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัว สังเกตอารมณ์ตัวเองและสถานการณ์ ก่อนตัดสินใจแสดงออก พูดความจริงอย่างสุภาพ แสดงความมั่นใจแต่รักษาน้ำใจของผู้อื่น ยอมรับข้อผิดพลาดอย่างสุภาพเพื่อแสดงความถ่อมตนโดยไม่ลดทอนศักยภาพ ฟังผู้อื่นและให้ความสำคัญกับเขา แสดงทั้งความมั่นใจและถ่อมตนในเวลาเดียวกัน ปรับท่าทีตามบริบท รู้ว่าเมื่อใดควรเน้นความมั่นใจและเมื่อใดควรถ่อมตน เสน่ห์จากความสมดุล การรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัวทำให้คุณน่าเชื่อถือ น่าคบหา และมีอิทธิพลทางจิตวิทยา คนรอบข้างรู้สึกสบายใจที่จะเข้าหา แต่ก็ยังเคารพคุณในฐานะผู้ที่มีความสามารถ ฉะนั้นการรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัวคือ หัวใจของวุฒิภาวะสูง และการวางตัวชาญฉลาด ยิ่งคุณสามารถปรับสมดุลได้ดี ยิ่งอยู่เหนือคนทั่วไปในด้านความเคารพ ความน่าเชื่อถือ และเสน่ห์ทางสังคม โดยไม่ต้องพยายามหรือโอ้อวด การรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตัว คือ เครื่องหมายของวุฒิภาวะสูงและการวางตัวชาญฉลาด ยิ่งคุณสามารถปรับสมดุลได้ดี คุณก็ยิ่งอยู่เหนือคนทั่วไปในด้านความเคารพ ความน่าเชื่อถือ และเสน่ห์ทางสังคม โดยไม่ต้องพยายามหรือแสดงอำนาจ 4. การตั้งขอบเขตและยืนหยัดในคุณค่า ความสามารถในการวางตัวอย่างชาญฉลาดยังหมายถึง การรู้ว่าควรยอมรับอะไรและควรปฏิเสธอะไร การมีขอบเขตที่ชัดเจนและยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองทำให้คนอื่นเคารพ และเห็นเป็นตัวตนของพวกเขาอย่างชัดเจน คนที่มีวุฒิภาวะสูงไม่ได้หมายถึงเพียงการควบคุมอารมณ์หรือเข้าใจผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการตั้งขอบเขต และยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการวางตัวชาญฉลาด และการอยู่เหนือคนทั่วไปอย่างสง่างาม การตั้งขอบเขตคือการปกป้องตัวเองและผู้อื่น การตั้งขอบเขตหมายถึงการรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณยอมรับได้และไม่ได้ การมีขอบเขตที่ชัดเจนช่วยให้คุณป้องกันตัวเองจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คนที่วางตัวชาญฉลาดมักตั้งขอบเขตอย่างสุภาพแต่ชัดเจน ยืนหยัดในคุณค่าเป็นเครื่องหมายของวุฒิภาวะ คนที่มีวุฒิภาวะสูง รู้ว่าคุณค่าของตัวเองสำคัญกว่าการถูกใจคนอื่น การยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองอย่างมั่นคงและมีเหตุผลทำให้คุณไม่ถูกชักจูงหรือกดดันจากผู้อื่น และแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ อยู่เหนือคนทั่วไปด้วยความมั่นคงทางจิตใจ คนทั่วไปมักปรับตัวตามความต้องการของผู้อื่นมากเกินไปทำให้สูญเสียตัวตน แต่ผู้ที่วางตัวชาญฉลาด รู้จักพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพ และปฏิบัติตามคุณค่าของตัวเองอย่างมั่นคง การกระทำเช่นนี้สร้างความเคารพและทำให้ผู้เขาดูเหนือกว่าคนทั่วไป วิธีฝึกตั้งขอบเขตและยืนหยัดในคุณค่า ระบุคุณค่าและหลักการของตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ ประเมินสถานการณ์ก่อนตอบสนองว่า การกระทำหรือคำพูดใดเหมาะสมและสอดคล้องกับคุณค่า ใช้คำพูดสุภาพแต่ชัดเจน เช่น ขอโทษครับ ขอโทษทีครับ แต่สิ่งนี้ไม่สามารถทำได้ในมุมมองของผมของฉัน รักษาความมั่นคงและไม่ละทิ้งคุณค่าเพื่อเอาใจผู้อื่น เรียนรู้จากอดีตว่าสถานการณ์ใดที่ควรตั้งขอบเขตอย่างเด็ดขาด และสถานการณ์ใดสามารถยืดหยุ่นได้
เสน่ห์และอิทธิพลจากการตั้งขอบเขต คนที่ตั้งขอบเขตและยืนหยัดในคุณค่าอย่างชาญฉลาดมักสร้างความเคารพและความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องใช้คำพูดหรืออำนาจมาก ผู้อื่นรู้สึกมั่นใจและไว้วางใจในตัวคุณ เพราะคุณมีความชัดเจนในตัวเองแต่ไม่ทำร้ายใคร ฉะนั้นการตั้งขอบเขตและยืนหยัดในคุณค่าคือ หัวใจของวุฒิภาวะสูงและการวางตัวชาญฉลาด ยิ่งคุณสามารถทำได้อย่างเหมาะสมและมั่นคง คุณก็ยิ่งอยู่เหนือคนทั่วไปในด้านความเคารพความน่าเชื่อถือ และเสน่ห์ทางสังคม
5. การใช้การฟังและการสังเกตเป็นเครื่องมือ คนที่วุฒิภาวะสูงรู้ว่าการฟังอย่างตั้งใจ และการสังเกตอย่างละเอียดทำให้พวกเขาเข้าใจคนอื่นได้ดีกว่าคนทั่วไป การฟังไม่ใช่แค่รับข้อมูล แต่เป็นการสร้างความไว้วางใจ และอิทธิพลอย่างเงียบๆ คนที่มีวุฒิภาวะสูงไม่ได้เพียงวางตัวดีหรือควบคุมอารมณ์ได้เท่านั้น แต่ใช้การฟังและการสังเกตเป็นเครื่องมือเชิงจิตวิทยา เพื่อเข้าใจสถานการณ์และผู้คนรอบข้าง ซึ่งเป็นหัวใจของการวางตัวชาญฉลาด และอยู่เหนือคนทั่วไป การฟังคือพลังเชิงจิตวิทยา การฟังอย่างตั้งใจและมีสติ ช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการ ความรู้สึก และแรงจูงใจของผู้อื่น คนที่ฟังเป็นมักถูกมองว่ามีความใส่ใจ มีความเข้าใจ และน่าเชื่อถือ การฟังจึงไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูด แต่เป็นการเก็บข้อมูลเชิงลึก เพื่อใช้ในการตัดสินใจ การสังเกตช่วยสร้างความเหนือกว่า การสังเกตไม่ใช่เพียงแค่ดูพฤติกรรม แต่คือการสังเกตรายละเอียดทั้งภาษากาย น้ำเสียง และอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ การสังเกตช่วยให้คุณประเมินสถานการณ์ได้ดี และตอบสนองอย่างเหมาะสม ทำให้คุณอยู่เหนือคนทั่วไป โดยไม่ต้องแสดงออกชัดเจน อยู่เหนือคนทั่วไปด้วยความรอบคอบ คนทั่วไปมักพูดก่อนฟัง หรือรีบตัดสินสถานการณ์ แต่คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะฟังและสังเกตอย่างรอบคอบก่อนตอบสนอง ทำให้คำพูดและการกระทำมีน้ำหนัก และถูกต้องตามบริบท ซึ่งสร้างความเคารพ และความเชื่อถืออย่างเป็นธรรมชาติ วิธีฝึกใช้การฟังและการสังเกตอย่างชาญฉลาด ฟังให้ครบและตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะหรือรีบตอบ สังเกตรายละเอียดเล็กๆ ของผู้พูด เช่นท่าทาง น้ำเสียง สีหน้า ถามคำถามเปิด เพื่อเข้าใจมุมมอง และความต้องการอย่างลึกซึ้ง หลีกเลี่ยงการตัดสินทันที รอดูปฏิกิริยาและข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตอบสนอง เชื่อมโยงสิ่งที่สังเกตกับการตัดสินใจของคุณ เพื่อใช้สร้างผลลัพธ์เชิงบวก ทั้งต่อความสัมพันธ์ และสถานการณ์ เสน่ห์และอิทธิพลจากการฟังและสังเกต การฟังและสังเกตอย่างชาญฉลาดทำให้คุณเป็นผู้ที่ผู้อื่นอยากเข้าหาและไว้วางใจ คุณสามารถเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่นโดยไม่ต้องแสดงอำนาจ หรือพยายามสร้างความประทับใจมากเกินไป เสน่ห์และอิทธิพลจึงเกิดจากความเข้าใจและความใส่ใจอย่างแท้จริง การวางตัวชาญฉลาดไม่ได้เกิดจากการพูดเก่ง หรือการแสดงอำนาจ แต่เกิดจากความสามารถในการฟังและสังเกตอย่างรอบคอบ ซึ่งช่วยให้เข้าใจสถานการณ์และผู้คนรอบตัวได้อย่างแท้จริง ทำให้คนที่มีวุฒิภาวะสูง สามารถอยู่เหนือคนทั่วไปได้อย่างสง่างาม ฟังมากกว่าพูด คนที่มีวุฒิภาวะสูงรู้ว่า การฟังคือกุญแจสำคัญของการเข้าใจผู้อื่น พวกเขาจะฟังให้ครบถ้วน ตั้งแต่คำพูด น้ำเสียง จนถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา การฟังเช่นนี้ไม่เพียงช่วยให้เข้าใจผู้อื่น แต่ยังสะท้อนถึงความเคารพ และความใส่ใจ สังเกตรายละเอียดเพื่อสร้างความได้เปรียบ การสังเกตเป็นเครื่องมือสำคัญในการประเมินสถานการณ์และผู้คน ทั้งภาษากาย การแสดงอารมณ์และสัญญาณที่ละเอียดอ่อน การสังเกตช่วยให้ตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และทำให้คำพูด หรือการกระทำของคุณมีน้ำหนัก การตอบสนองอย่างชาญฉลาด เมื่อฟังและสังเกตอย่างละเอียด คนที่วางตัวชาญฉลาด จะตอบสนองอย่างเหมาะสมตามบริบท พวกเขาจะไม่รีบพูด หรือแสดงอารมณ์เกินไป การตอบสนองแบบรอบคอบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณเหนือกว่า และน่าเชื่อถือ วิธีฝึกฟังและสังเกตอย่างมีประสิทธิภาพ ฟังโดยไม่ขัดจังหวะและไม่ตัดสินทันที สังเกตภาษากาย น้ำเสียง สีหน้า และอารมณ์ของผู้พูด ถามคำถามเชิงลึก เพื่อเข้าใจความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ บันทึกข้อมูลสำคัญในใจ เพื่อนำไปใช้ตัดสินใจอย่างมีสติ ใช้สิ่งที่สังเกตเป็นแนวทาง ในการปรับคำพูดและการกระทำให้เหมาะสม เสน่ห์การฟังและสังเกต การฟังและสังเกตอย่างชาญฉลาดสร้างความไว้วางใจและความเคารพ คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และสบายใจในการอยู่ใกล้ เพราะพวกเขารู้ว่าคุณเข้าใจและใส่ใจ ไม่ต้องใช้การโอ้อวด หรือการบังคับใจ ฉะนั้น การใช้การฟังและการสังเกตเป็นเครื่องมือ คือหัวใจของวุฒิภาวะสูง และการวางตัวชาญฉลาด คนที่ทำได้อย่างมีสติและรอบคอบ จะอยู่เหนือคนทั่วไปในด้านความเคารพ ความเชื่อถือ และเสน่ห์ทางสังคม โดยไม่ต้องแสดงออกหรือพยายามมากเกินไป การใช้การฟังและการสังเกตเป็นเครื่องมือ คือสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะสูง และการวางตัวชาญฉลาด คนที่ทำได้อย่างมีสติและรอบคอบ จะอยู่เหนือคนทั่วไปทั้งในด้านความเคารพ ความเชื่อถือ และเสน่ห์ทางสังคม โดยไม่ต้องแสดงออกหรือพยายามมากเกินไป 6. การคิดก่อนพูดและตอบสนองอย่างมีเหตุผล คนที่มีวุฒิภาวะสูงจะไม่รีบตอบสนองทันทีต่อสถานการณ์หรือคำพูดของผู้อื่น พวกเขาจะใช้เวลาไตร่ตรองก่อนพูด ทำให้คำพูดมีน้ำหนักและชัดเจน การคิดก่อนพูดช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความน่าเชื่อถือ 7. การให้เกียรติผู้อื่นโดยไม่สูญเสียตัวตน การวางตัวอย่างชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการตามใจผู้อื่นเสมอไป แต่เป็นการให้เกียรติความคิดและความรู้สึกของคนอื่น ในขณะที่ยังคงยืนหยัดในความเชื่อและคุณค่าของตนเอง การแสดงออกแบบนี้สร้างสมดุลระหว่างความน่าเชื่อถือ และความน่าคบหา 8. การควบคุมภาษากายและน้ำเสียง ภาษากายและน้ำเสียงมีผลต่อการรับรู้ของคนรอบข้างอย่างมาก คนที่วางตัวดีจะใช้ท่าทางสงบ น้ำเสียงมั่นคง และสายตาที่เหมาะสม ทำให้ผู้คนรู้สึกว่า พวกเขาเป็นผู้นำหรือมีความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องพยายามมาก 9. การจัดการกับความขัดแย้งอย่างมีชั้นเชิง แทนที่จะโต้เถียงหรือหาทางชนะเสมอ คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะมองหาวิธีแก้ปัญหาที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย การวางตัวเช่นนี้ทำให้พวกเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ และสามารถอยู่เหนือสถานการณ์ความขัดแย้งได้ 10. การเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง คนที่วางตัวดีมักมีความยืดหยุ่นทางคิด พวกเขาพร้อมที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และปรับตัวตามสถานการณ์ การมีทัศนคติแบบนี้ทำให้พวกเขาก้าวหน้ากว่าคนทั่วไป ทั้งในเรื่องงานและความสัมพันธ์ สรุป วุฒิภาวะสูงไม่ได้วัดจากอายุหรือความรู้ แต่เกิดจากการวางตัวอย่างชาญฉลาด และการจัดการตนเองอย่างรอบคอบ คนที่ทำได้จะเป็นที่เคารพ เชื่อถือ และดูเหนือกว่าโดยไม่ต้องแสดงตัวมากเกินไป การฝึกฝนทักษะเหล่านี้ในชีวิตประจำวันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ผู้อื่นอยากเข้าหา และสามารถสร้างอิทธิพลเชิงบวกในทุกสถานการณ์